สวัสดีครับหม้อหุงข้าว Philips นะครับ นี่นะครับรุ่นเครื่อง เอ ดี สามศูนย์สามศูนย์นี่นะครับหม้อหุงข้าวหนึ่งลิตรเหมาะกับครอบครัวเล็กๆนะครับ ท่านเจ้าของบอกว่าทำงานแต่ว่าไม่ร้อนเดี๋ยวเราไปดูแล้วก็บอกว่าเปลี่ยนคาปาซิเตอร์แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าคาปาซิเตอร์ตรงตำแหน่งไหนนะครับแล้วทำไมถึงยังไม่หาย นี่เลยครับ รู้สึกน็อตก็ไม่ได้ยึดมาด้วยนะ น็อตไม่ได้ยึดมาด้วย มีคาปาซิเตอร์ติดมาด้วยนะครับกับสายไฟ นี่คือคาปาซิเตอร์ที่เขาเปลี่ยนนะครับ เห็นบอกว่า ไม่มีเครื่องวัดนะ เปลี่ยนเลยดูเอ่อ YouTube ช่องครูวิซ่อมได้ไม่รู้ใครนะครับครูวิบอกว่าจุดอ่อนนะซื้อเปลี่ยนเลย ไม่ได้วัด คาปาซิเตอร์ หนึ่งไมโครฟารัดนะครับ คุณลูกค้าบอกไม่มีเครื่องวัดเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ ขึ้นมาได้ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งหนึ่ง แสดงว่าคาปาซิเตอร์ตัวนี้ไม่เสียนะครับ คือก่อนจะเปลี่ยนต้องวัดดูก่อนนะเพราะว่าอาการเดียวกันเนี่ยมันมีหลายสาเหตุนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะฮะว่าอะไรมันเสีย นะครับก่อนที่จะซ่อมนะสิ่งแรกที่ต้องทำอย่างนี้นะครับก็คือ นะครับให้วัดความต้านทานของแผ่นฮีเตอร์นะครับหรือแผ่นความร้อนดูก่อนนะครับ อันนี้ขึ้น โอ แอล หรือ Overload เลยนะครับ นี่นะครับ ฮีเตอร์ขาดนะครับ หรือแผ่นความร้อนนี่เองนะแผ่นความร้อน คือถ้าเป็น thermofuse ตรงนี้นะ thermofuse คือไฟมันผ่าน นะไฟจาก เอ ซี เนี่ยนะครับ เข้ามา ตรงเส้นสีแดงนี้ก็จะไปผ่าน thermofuse นะ แล้วก็เข้ามาที่หลักไฟตรงนี้นะ จากนั้นไฟ เอ ซี อีกเส้นหนึ่ง ผ่าน thermofuse ผ่านรีเลย์นะครับ ผ่านรีเลย์ถึงจะเข้ามาที่หลัก คือหลักสองขาเนี่ย ก็คือ ขาของแผ่นฮีเตอร์นะฮะหรือแผ่นความร้อน ถ้าเราวัดอย่างเงี้ยมันไม่ขึ้นนี่คือมันขาดแล้วแหละนะ ในขั้นตอนนี้ผมจะมาเช็คไฟให้เพื่อนๆดูนะครับ สำหรับหลอดตัวนี้เป็นหลอดหกสิบวัตต์จะใช้ร้อยวัตต์ก็ได้กี่วัตต์ก็ได้นะครับสี่สิบวัตต์ก็ได้นะ คือเราใช้หลอดเนี่ย ต่อคอมกับหลักหรือว่าขาของแผ่นฮีเตอร์ คือแผ่นฮีเตอร์มันมองเวลามันร้อนหรือไฟไฟเวลากระแสไฟไหลผ่านเนี่ยเรามองไม่เห็นใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นหลอดไฟเนี่ยเวลากระแสไหลผ่านเนี่ยมันจะสว่างแล้วทำให้เรามองเห็นอันนี้คือเหตุผลว่าทำไมต้องเอาหลอดไฟมาต่อไว้ ดูนะครับตอนนี้ผมเสียบไฟแล้วนะครับ ผมเสียบไฟแล้ว อันนี้ผมใช้สายมิเตอร์บวกนะครับสายมิเตอร์บวกเนี่ย วัดที่ตัว resistor สองตัวที่ขนานกันอยู่ก็คือ ไฟที่ไดโอดแปลงเนี่ยนะครับมันจะต่อเข้าเข้าขาด้านนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราวัดเนี่ย มันจะได้สิบสี่โวลต์ สีแดงสีแดงนี่เป็นไฟบวกแล้วไฟลบเราสีดำนี่เราจับตรงไหนนะ จับที่ขาอโนดของซีเนอร์ไดโอดนะครับ นะ จับที่ขา A ของของ Zener Diode ได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ มันได้ สิบสี่จุดแปด นะ ไฟเข้าปกตินะครับ คราวนี้ถ้าเราจะวัดไฟที่ Zener Diode นะครับ คือไฟ ห้าจุดหนึ่ง โวลต์เนี่ยวัดตรงไหนนะครับ วิธีวัดก็แค่ย้ายสายสีแดงนะครับ มาหนีบอีกด้านหนึ่งของตัว resistor นะ จากนั้นก็เอาสายลบเนี่ยหรือสีดำเนี่ย แตะที่จุดเดิมก็คือขาแอโนดของ Zener Diode นะครับ นี่นะครับ มันก็ได้ ห้าจุดหนึ่ง โวลต์ คือเรื่องของระบบไฟฟ้าที่ปกติเลยนะครับ บอร์ด control ก็สั่งงานปกตินะครับ อ่ะคราวนี้ว่า คุณลูกค้านั้นบอกว่า ฮีเตอร์ไม่ร้อน นะสั่งงานได้นะสั่งงานสั่งงานยังไงนะดูนะครับผมจะสั่งงาน กด standard cook เลยก็ได้นะครับ ปึ๊บ นะหลอดไฟติดนะครับ หลอดไฟติดสว่างนี่แสดงว่าไฟ เอ ซี เนี่ยผ่านรีเลย์นะฮะ ผ่านรีเลย์เนี่ยนะครับเข้ามาที่แผ่นฮีเตอร์นะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ สังเกตจาก หลอดไฟฟ้าที่มันติดอ่ะ แต่ว่า อ่า ปิดก่อน แต่ว่าที่หม้อมันไม่ร้อนเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่เช็คในตอนแรกนะครับว่า แผ่นเนี่ยมันขาดนะ นี่นะครับก็จะเป็นวิธีการเช็ค กับการวัดไฟสองจุดนะง่ายๆนะครับ คือพูดง่ายว่า วัด ด้านนี้ นะครับ ได้สิบสี่โวลต์ พอมาวัดด้านนี้จะได้ ห้าจุดหนึ่ง นะแค่นี้เองนะครับ ถ้าได้ตามนี้ก็คือระบบไฟของเครื่องปกติแล้วนะครับ นานๆเจอทีนะครับแผ่นฮีเตอร์ขาดนะยังไม่เคยเห็นเลย คือนี่เป็นเคสแรกเครื่องแรกนะครับที่ ที่เจอว่าแผ่นฮีเตอร์ขาดนะ ถ้าเรามีมิเตอร์เราถอดคาร์บูเรเตอร์วัดดูคาร์บูเรเตอร์ปกติ เราก็ต้องมาเช็คดูนะครับ หรือวัดคาร์บูเรเตอร์ปกติแล้ว แล้วแต่แล้วแต่นะครับลำดับการซ่อมเนี่ยไม่จำเป็นต้อง fix ตายตัวนะ บางคนอาจจะวัดไฟดูก่อนนะครับหรือบางคนวัดฮีเตอร์ก่อนเลย นะเพราะฮีเตอร์เป็นชิ้นส่วนที่แพงที่สุดในเครื่องนี้นะครับ ถ้าวัดแล้วขาดเนี่ย ก็ไม่ต้องไปเช็คอย่างอื่นนะ นะครับถ้าฮีเตอร์ขาดนะ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ซ่อมกันนะครับถ้าฮีเตอร์ไม่ขาดเราค่อยมาเช็คพวกนี้ ก็ได้หรือจะวัดแรงดันก่อนแล้วก็ไปเช็คฮีเตอร์ก็ได้หรือจะใช้วิธีของผมก็ได้